เอาทุกผู้ชมครับที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะฮะ ตอนนี้คุณใบเตยสุธีวัน นักร้องสาวชื่อดังออกมาแล้วนะฮะได้รับการประกันตัว
ค่ะ
เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
ค่ะ
นี่ตอนนี้น่าจะขึ้นไปอยู่บนรถแล้วนะ เดี๋ยวดูซิว่าจะให้สัมภาษณ์อะไรหรือเปล่า
ไม่ทันตั้งตัวนะครับผมว่าคุณใบเตยจะออกมาบอก
นี้คุณใบเตยก็ขึ้นรถออกไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
พอเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าขึ้นบนรถไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะคือจากการรายงานข่าวเบื้องต้นนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นกันแล้วล่ะก็แชร์ข้อมูลในลักษณะที่ว่าคุณใบเตยร่างกายซูบผอม
ครับ
คือผอมลงเยอะมาก แล้วก็ร้องไห้ทันทีที่ศาลบอกว่าอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ยกมือไหว้ขอบคุณศาลด้วยนะคะ
ครับ นี่ฮะอันนี้คือบนรถนะฮะ
ก็มีน้องชาย
คุณลุกใช่ไหม
ตอนที่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
ที่
ใช่ไหมคะในรถ
ใช่ฮะใช่ฮะ
นะคะน้องชายคุณใบเตยนะคะ
ที่เมื่อกลางวันให้สัมภาษณ์ที่ศาล
ใช่ใช่
เป็นจำเลยในคดี Forex- 3D นะฮะ อันนี้เป็นการต่อสู้คดีในช่วงของศาลที่ยังไม่ได้อ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะฮะ
ค่ะ
เป็นจำเลยในคดีที่กำลังสู้คดีกันอยู่เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้รับการประกันตัว แต่วันนี้ศาลท่านอนุญาตให้ประกันตัว แต่ดีเจแมนสามีเนี่ยยังไม่ได้ประกันตัว
ค่ะ ทางทนายความของคุณใบเตยก็ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดนะคะ5 ล้านบาทขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเนี่ยพยายามจะ
อยู่ตรงกลาง
นักข่าวก็พยายามจะถ่ายภาพเข้าไปเพื่อให้เห็นนะคะ
ครับ
ซึ่งคุณใบเตยไม่แน่ใจอาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าเป็นได้เพิ่งจะออกมาจากเรือนจำนะคะ
ครับ เพราะไหนจะเรื่องของสภาพจิตใจหรือว่าการ
ใช่ค่ะ
ความพร้อมต่างๆด้วยเนาะ อ้าวเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะฮะว่า ในวันต่อๆไปคุณใบเตยก็อาจจะออกมา พูดถึงเรื่องราวต่างๆทางคดี เพราะว่าคุณลุกน้องชายบอกสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ลูกรออยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณพ่อของคุณใบเตยก็ให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงเย็นๆใช่ไหมคะร้องไห้บอกว่าดีใจมากที่วันนี้ลูกสาวได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
ครับ ทัณฑสถานหญิงกลางนะฮะ
ค่ะ
อ้าวก็